ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ก็วันนี้ฟ้าเปิดสดใสนะครับ
ครับ นึกว่าวันนี้จะไม่ได้ไลฟ์ซะแล้วเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนก็ตกหนักพอสมควร
ครับ ก็เดี๋ยวพายุเตรียมเข้ามาอีกลูกแล้วอุตรดิตถ์นะ
ครับผม
ภาคเหนือก็ช่วงนี้ก็เตรียมรับมือกันนะครับใครเดินทางไปไหนก็เช็คสภาพอากาศตรวจสอบสภาพอากาศเนาะก็เดินทางด้วยความระวังปลอดภัยปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วกันนะครับแต่วันนี้นะครับโอกาสพิเศษสำหรับใครที่ต้องการตึกอาคารพาณิชย์เอาไว้ปล่อยเช่าเอาไว้ทำหน้าร้านเอาไว้ทำธุรกิจต่างๆวันนี้โอกาสพิเศษนะครับสำหรับ
อ่าใช่ใช่ ครับผม
ท่านใดที่กำลังหาที่ดีอา อาคารพาณิชย์
ครับ
ติดถนนสายเอเชีย
นี่นี่ดูเลย
ตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวให้น้องหมุนไปให้ดู
อ่า
นะครับ ถนนอะไรพี่โอ
ถนนเส้นนี้ครับเรียกว่าถนนสายสิบเอ็ดนะครับหรือหรือว่าแถวชาวบ้านโซนนี้เรียกกันว่าถนนสายเอเชีย
ครับก็เอางี้เป็นถนนสายพิษณุโลกเด่นชัย
อ่า ครับผม
นะครับทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดทางนี้ก็ไปพิษณุโลกไป จังหวัดแพร่ไปน่านไปเชียงใหม่ได้นะครับ
เนี่ย ด้านซ้ายมือที่กำลังเห็นรถไฟนี่ก็คือ
อ่า ไปกรุงเทพ
อ่าไปกรุงเทพ
ไปพิษณุโลก
ขวามือก็จะขึ้นไปเหนือ
อ่า อ่าขวามือเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้นะก็ห่างจากไอ้จุดวงเวียนวังศรีสูบเพียงแค่ประมาณสักสามกิโลเท่านั้นเอง
ไม่ต้องอะไรมากใครที่จะซื้อไว้ทำหน้าร้านทำธุรกิจดูเถอะดูรถ
ครับผม
ลูกค้า มีให้คุณแล้ว
อ่า
แล้วแต่คุณจะมา <laughs> จะมีจะมาทำอะไรที่มันตอบโจทย์แล้วกันนะครับนี่วันนี้เราพามาชมเป็น
ครับผม
ขอรายละเอียดนิดนึงพี่โอ
อ่าเป็นอาคารพาณิชย์นะครับสองคูหานะครับ
ครับ
อ่าอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งนะครับติดถนนสามด้านเลยด้านหน้าติดถนนหลักสายเอเชียด้านข้างติดถนนอ่าทางเข้าด้านหลังใหญ่มากๆนะถนนนะอ่า
ครับ อ่า ครับ แสดงว่าเป็นสองคูหา
ครับผม
ห้องนี้เป็นห้องด้านริมด้วยนะ
ครับผม
แสดงว่าวันนี้เราพามาดูเนี่ยด้านหน้าติดถนนเส้นสายหลักเอเชีย
ครับผม
ด้านข้างถนนกว้างๆแบบนี้เนี่ยเป็นถนนของโครงการ
อ่า
แล้วก็มีด้านหลังก็เป็นติดถนนอีกนะครับแสดงว่าตึกเนี้ยติดถนนสามด้าน
ครับผม ซึ่ง ครับผมซึ่งอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับตั้งอยู่ใกล้กับสี่แยกเขาเรียกว่าสี่แยกป่าขนุนนะครับอยู่ที่ตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับ ถูก นี่เลย ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันตามแถวนี้ก็เขาก็ใช้สำหรับทำธุรกิจกันหมดอะ
คึกคักเลย ผมบอกเลยว่าโซนนี้
อยู่อาศัยได้ทำธุรกิจได้
คึกคักมากเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีตลาดตลาดนัดนะตอนนี้ก็ติดติดติดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
คนคึกคักมากแล้วที่เห็นอยู่นะครับสี่แยกอะซ้ายมือนะครับก็ไปที่อำเภอน้ำปาด
ถูก
ไปประเทศลาวได้
ก็เป็นเอางี้ เป็นจุดศูนย์รวมของหลายๆเส้นทาง
ครับผม
นะครับก็อย่างที่เราเห็นในกล้องเนี่ยน่าจะเห็นแล้วว่าความคึกคักของโซนนี้เป็นยังไงนะครับเนมหันมาฝั่งนี้มามาดูนี้ได้แล้วดูตึกได้แล้วอ่าโอเคนะครับนี่แหละก็สภาพตึกก็อย่างที่พี่โอบอกก็สำหรับตึกชุดนี้เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่ง
อ่า อ่า ครับผม
สองคูหาและเป็นห้องริมนะครับวันนี้เราพามานำเสนอในส่วนที่มันมีส่วนลดอยู่ตึกชุดนี้
อ่า อ่า ครับผม
มูลค่า
ห้าแสนบาทเลยทีเดียว
ลดห้าแสนผมจะบอกว่าช่วงนี้ใครพร้อมเนี่ย
ครับผม
ซื้อเนี่ย คุ้มนะครับป่ะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูเรื่อยๆนะครับ
ครับอาคารพาณิชย์นะครับก็จะเป็นอาคารที่ผมมาขายพร้อมกันนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สองคูหาซึ่งมันติดกันนะครับก็แต่ว่าเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับเขาก็
ครับ ขายรวมใช่ไหม
ขายรวมขายรวม
ขายรวมใช่ไหม
ขายรวมซึ่งทั้งสองตึกก็ได้เชื่อมเข้าหากันได้
ถูกต้อง
หรือถ้าใครต้องการพื้นที่ด้านล่างกว้างๆก็สามารถ
เอาออกได้
เอาออกได้อ่า ถือว่าตึกชุดนี้นะครับแข็งแรงแล้วก็สภาพดีมากนะ
มัน ให้ดูเป็นเรื่องค่าทำเลแล้วกันพี่โอสำหรับโซนนี้เนี่ยเดินเข้ามาในโซนแรกก็จะเจอเป็นห้องโถงหลักแล้วก็เป็นตัวเป็น
ครับผม อ่า
double volume
ครับ
อย่างที่บอกพอมันเป็นสองชั้นครึ่งเนี่ยแล้วก็ตัวอาคารด้านด้านโถงแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวเป็น double volume ละนะครับก็จะสามารถตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องโถงหลักและสามารถ
อ่า
connect กันได้ มีประตูเชื่อมหากันระหว่างทั้งสองห้องนะครับด้านล่างก็จะประกอบด้วยห้องโถงห้องน้ำด้านหลังก็จะมีเป็นโรงจอดรถด้านหลังนะพี่โยเนาะ
อ่าสามารถจอดรถด้านหลังได้แล้วก็เป็นห้องครัวที่เขาต่อเติมนะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนต่อเติมขึ้นมา กว้างขวางนะครับ
จริงๆแล้วอ่ะคนซื้อไปอ่ะถ้าใครประกอบธุรกิจเรื่องซื้อให้เช่า
อ่า
ผมว่าสามารถแยกห้องให้เช่าได้นะ
ได้ได้ได้
เพราะตรงนี้ผมว่าที่จริงมันยังแยกกันอยู่
ครับผม
นะครับที่จอดลงจอดรถห้องครัวแยกกันหมดนะครับ
ก็ เป็น ส่วนอาคารที่พร้อมใช้งานมากๆไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟฟ้าเนี่ยน้ำแรงมากนะบอกได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ ชอบตรงนี้นะตรงนี้นี่คือ
และ
ปลอดภัยเรื่องปัญหมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมแน่นอนนะตรงนี้สูงนะครับ
ครับผม สูง
แล้วก็ติดถนนเส้นหลักนะ
แล้วบอกได้เลยถนนด้านหลังเนี่ยยังกว้าง ทั้งด้านข้างด้านหลังนี่แบบโอ้โหกว้างมากๆนะ เนี่ย เป็นอาคารพาณิชย์ที่ใครกำลังมองหาทำเลจะลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อให้เช่าหรือว่าจะทำธุรกิจเพราะว่าราคา
ผมเหมาะนะ
ราคาค่อนข้างจะถูกมากนะ
ลดห้าแสนนี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเดิมอ่ะจากสามล้านแปดแสนบาทลดมาห้าแสนเหลือเพียงสามล้านสามแสนบาท
ครับ สามละสาม
ครับราคาพร้อมโอนก็เฉลี่ยห้องละประมาณ
ห้องละหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น
หกหกแสนห้า ครับผมกับทำเล
ได้ทำเลติดถนนสี่เลนนะ
ใช่กับทำเลแบบนี้นะ
พื้นที่รวมเท่าไหร่พี่โย
พื้นที่รวมนะครับอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดตารางวา
ห้าสิบเอ็ดตารางวาแต่มันจุดเด่นเลยเรื่องพื้นที่ใช้สอย
อ่า ครับผม
รวมต่อเติมด้านหลังแล้วเนี่ยมากถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าตารางเมตร
อ่า
สี่ร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรนะ
ครับผม
นี่คือคุณได้โกดังย่อมๆไปเลย
จริงๆแล้วคุ้มค่ามากๆนะคือ
อ่ะเดี๋ยวเราพาเดินทะลุมาห้องริมหน่อย
หนึ่งได้ตรงเนื้อที่ทำเลที่ตั้ง
ครับ
ได้ได้อ่า ทำเลตัวสิ่งปลูกสร้างเออค่าสิ่งปลูกสร้าง
ถูก โอ้ราคานี้พี่โอล้านหกห้า
อืม
ไม่มีแล้วจังหวะนี้แหละต้องซื้อเพราะอะไรเพราะคุณได้ของคุ้มค่าคุ้มราคาอันนี้เราพาเดินทะลุมาตรงห้องริมนะฝั่งห้องริมก็จะมีตัวในส่วนนี้ก็เป็นประตูม้วนเนาะพอเปิดขึ้นมาก็จะเห็นด้านข้าง
ครับผม อ่า ประตูประตูม้วนเปิด อ่า ใช่ด้านด้านนี้จะเห็นด้านข้างนะเป็นประตูเหล็กดัด
นะครับ ใช่
ปึ๊บเปิดขึ้น
แล้วก็จะมีเป็นห้องในโซนกั้นกระจกเนาะ
ครับผม
นี่
อ่าใครที่กำลังจะมาทำพวกออฟฟิศอะไรก็บอกได้เลยว่าพร้อมแล้ว
เหมาะ
<laughs> มีมีกันอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใครสะดวกใช้เป็นถ้าใครซื้อให้เช่าอ่ะถ้าคนเช่าอยากจะเช่าห้องเดียวได้เลยนะ กั้นแล้วก็แบ่งเช่าได้นะครับ
อืม
นี่ด้านหลังอันนี้ก็สวยนี่นี่นี่อันนี้ด้านหลังของห้องริมนะด้านฝั่งห้องครัวของห้องริมนะครับ ตรงนี้คือสบายเลยไม่มีคำว่าอึดอัดมีครัวมีปั๊มน้ำถังเก็บน้ำแถมไว้ให้
อืม
นะครับโอเคเรียบร้อย
ก็ถือก็เรียกว่าพร้อมใช้งานอ่ะ หลังนี้พร้อมใช้งานเลยคือคุณซื้อปุ๊บคุณเข้ามาอยู่ใช้งานได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟฟ้าหรือสภาพภายในเนี่ย
ใช่ ใช่ ย้ำว่าเผื่อใครเพิ่งเข้ามาวันนี้เราพามาดูอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่ง
ครับผม
ย้ำว่าสองห้องนะวันนี้รับส่วนลดไปเลยห้าแสนบาทจากสามล้านแปดแสนเหลือเพียงสามล้านสามแสนนะครับกับทำเลอาคารพาณิชย์
อืม
ติดถนนสายเอเชีย
อ่า
ถ้าใครนึกไม่ออกก็สี่แยกป่าขนุนเมืองอุตรดิตถ์นะครับติดถนนเส้นทางหลวง
ครับผม บอกเลยว่าทำเลใช่ทำเลเนี้ยครับเชื่อมต่อ
ได้เยอะ
ทุกได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้
ไปขึ้นเหนือไปลงกรุงทงกรุงเทพมันต้องผ่านเส้นนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดชั้นสองกับชั้นสามกันต่อ
อืม ครับผม อ่า
นะครับ
อ่าส่วนที่แตกต่างระหว่างอ่าคูหานี้กับอีกคูหานึงก็คือส่วนตัวนี้เขาจะต่อเติมอ่ามีปกติอาจจะเป็นสองชั้นครึ่ง อันเนี้ยก็จะมีความพิเศษเดียวก็คือต่อเติมเป็นอ่าอีกชั้นหนึ่งนี่เดี๋ยวขึ้นไปดู
ครับก็ สวัสดีครับสวัสดีทางผู้พันแชมป์นะครับก็วันนี้พามาชม
นี่
ราคาของดีๆเด็ดๆราคาคุ้มค่านะ
ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นลอย
ชั้นลอย
ก็คือในส่วนอ่าตรงแต่ตรงนี้คือพี่เขาเอามาทำเป็นเสริมในตัวในส่วนที่เป็นห้องนี้ไว้ละ
ใช่ ครับผมเป็นห้องได้อีกห้องนึง
นะครับก็สามารถ ใช้เป็นห้องนอนได้นะตรงนี้
อ่าครับ
ห้องนอนห้องรับแขกชั้นสองได้
ครับ
สบายๆนะครับ ในตัวของชั้นสองนี้ก็จะเป็นโถงโล่งๆเลยจะไม่ได้มีห้องน้ำนะครับ
โถงโล่ง อ่า
ห้องนอนอีกห้องนึงกับห้องน้ำอีกห้องนึงจะอยู่ด้าน
ด้าน
ด้านชั้นบนนะครับ
ครับผมนี่
แปลนทั้งสองห้องแปลนเดียวกันนะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เป็นเดียวกัน
ผมจะบอกว่าใครซื้อไปสามารถมาแยกเป็นสองห้องได้นะ
ใช่
แต่วันนี้ขออนุญาตขายรวมแล้วกัน
ขายรวม
ใช่
ก็บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสำหรับลงทุนไม่ว่าจะทำธุรกิจตัวเองหรือซื้อมาไว้ให้เช่าเพราะว่าราคามันคุ้มค่ามากๆกับค่าทำเลแล้วก็ตัวค่า สถานที่ตั้งข้างบนเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำกว้างๆเลยนะครับเป็นห้องน้ำนี่ห้องน้ำก็คือ พร้อมใช้งานอ่ะบอก
พี่ยอกเดินดูแล้วเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคือผมว่าตัวสภาพตึกเนี่ยพร้อมใช้งาน
พร้อมมากพร้อมมาก
ถ้าใครไม่คิดมากใช้งานได้เลย
อืม
แต่ถ้าใครอาจจะอยากให้มันสวยงามพร้อมเลยเก็บสีอย่างเดียว
ครับ
นอกนั้นอุปกรณ์อะไรต่างๆเหล็กดัดอะไรเขาติดตั้งไว้ให้ครบหมดแล้วนะ
อ่าที่อยู่ในช่อง Facebook ที่ไลฟ์สดตัวนี้จะเป็นห้องน้ำครับเอ้ยห้องนอนทางด้านหลังนี่ก็จะเป็น
เฮ้ยสุขภัณฑ์ยังใหม่อยู่เลย
ครับผม
เขาเปลี่ยนใหม่เหรอพี่หรือว่าไง สุขภัณฑ์ก็ยังดูดีอยู่นะใหม่เลย
ครับ อืม
นะครับ ไปโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้านะครับ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูดูห้องนอนด้านหน้าซึ่งติดกับถนนถนนเส้นหลัก
อ่า ใช่
ซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหค่าทำเลแล้วก็ค่าสิ่งปลูกสร้าง พอเอาจริงเนี่ยจะไปหาที่ดิน แปลงขนาดแบบว่าพอดีพอดีมันไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่จะเป็น
ไม่มันต้องขยับออกไปด้านนอก
ใช่
ตอนนี้มันก็ขึ้นเป็นตึกเป็นอะไรกันหมดแล้วเนาะแต่วันนี้กับเนื้อที่เท่าไหร่นะห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดตารางวา
คูณได้ เป็นตึกแถวสองชั้นครึ่งนะครับ
ครับผม
สองห้องนะครับจะได้เป็นห้องริมด้วยนะครับเดินลงไปเลยเดินเดิน อ่ะ
อ่า
ครับกับราคา สามล้านสามแสนนะครับคุ้มมากๆนะพี่โอ
ใช่
ครับผมเพราะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรนะ
ก็ลองคูณดูเอาว่าทั้งค่าสิ่งปลูกสร้างและ
สร้างเอางี้สร้างตอนนี้ไม่ได้หรอกสามล้านสามอะพี่โอ
ค่าทำเล โอ้โห เอาจริงแค่หาทำเลยังไม่ได้เลยอ่า
ไม่ได้ใช่ใช่
บอกได้เลยว่าหาค่าทำเลไม่ได้เลยเพราะว่า
ต่อเติมโรงรถด้านหน้าแล้วต่อเติมห้องครัวกับโรงรถด้านหลังแล้วทำเลติดถนนสายเอเชีย นะครับได้อย่างคือได้เป็นห้องริมอีกนะฮะ
อืม
แล้วตามแถวนี้ก็ คนอยู่เยอะนะไม่ได้แบบเป็นทำเลแบบเปี่ยวนะพี่โอ
คึกคัก ใช่ใช่บอกได้เลยว่าโซนนี้คึกคักมาก
คึกคัก
ๆเนี่ยก็ อยู่ที่ ท่าน ว่าจะไปต่อยอดกันยังไงนะนี
ใช่เผื่อใครเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้เรานำของดีๆเด็ดๆนะครับความคุ้มค่าวันนี้สำหรับอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งสองคูหาหลังนี้นะกับเนื้อกับพื้นที่สี่ร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรนี่แหละเดี๋ยวทำเลเนี่ยเดี๋ยวดูด้านข้าง
่ อ่า
ให้น้องให้ดูนะครับติดถนนสายเอเชียทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดพิษณุโลกเด่นชัยนะครับบริเวณแยกป่าขนุนนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษกับส่วนลดพิเศษวันนี้มีอะไรบ้างพี่โอ
อ่าวันนี้ก็มีพิเศษนะครับหนึ่งเอาเลยราคาลดลงมาทันทีนะครับจากสามล้านแปดแสนห้าหมื่นเอ้ยจากสามล้านแปดแสน
ครับ
ลดเหลือ สามล้านสามแสนบาทลดไปเลยห้าแสนบาทนี่แล้วก็
ลดห้าแสนยัง
เป็นอาคารพาณิชย์พร้อมเข้าอยู่มีปั๊มน้ำสุขภัณฑ์ก็คือพร้อมใช้งานอ่ะ
อ่า ถูกนะครับก็สำหรับท่านใดที่นึกไม่ออกแยกป่าขนุนเดี๋ยวผมไปปักหมุดให้แล้วก็
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะเอาภาพมุมสูงมาลงให้ดูว่าตามแถวนี้เนี่ย คือเขาใช้ประกอบธุรกิจอ่ะไม่เปรียวอ่ะคือ
เจริญนะครับ อ่า ครับผม
ไม่ต้องมาสร้างความเจริญเองละคุณได้รับความเจริญแบบนี้ไปเลยเดี๋ยวให้น้องหมุนให้ดูนะครับ เนี่ยเนี่ยด้านหลังด้านหน้ามี สำนักงานอะไรต่างๆร้านค้าร้านอาหารครบๆแบบนี้นะครับ
ครับผม
กับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษส่วนลดห้าแสนนะครับต้องซื้อใครพร้อมต้องซื้อเอางี้ใครพร้อมนะช่วงนี้ต้องซื้อเลยนะครับก็
อ่า และข้อดีนะ
อืม
ที่สำหรับทำเลตรงนี้นะ
ครับ
คือได้เป็นสองคูหาติดกัน
ถูก
ซึ่งข้อดีของการที่มีถนนอ่ามีพื้นที่สองคูหาติดกันเพราะมันติดถนนเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่เปิดหน้าร้านได้
เปิดหน้าร้านได้เลยได้เลย
อ่า
นะครับหรือว่าใครเป็นสายซื้อให้เช่าอ่ะ
ครับ
ผมว่าด้านในมันยังแยกเป็นสองอันได้อยู่นะครับก็สามารถมาแบ่งเช่าได้
ใช่ใช่ ครับผม
นะครับซื้อไปปล่อยเช่าก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับวันนี้ ใครที่อยากเป็นนักลงทุนนะหรือว่าต้องการใช้ประโยชน์กับอาคารพาณิชย์ชุดนี้
ครับ
ส่วนลด ห้าแสน บาทนะครับจากสามล้านแปดเหลือสามล้านสามราคานี้ยังเป็นราคา
โดยตรงจากเจ้าของ
พร้อมโอน
พร้อมโอนอีก
ใช่ราคานี้แบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้วนะ
อ่า ครับผม
ซื้อกับเราบริการดูแลเรื่องสินเชื่อฟรีนะครับและที่สำคัญอย่างที่พี่โยย้ำไปเมื่อกี้นะครับสิบสี่ สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลงซื้อกับเรามั่นใจได้เลยว่าโอนได้จริง
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงปกไม่จกตา
อ่า
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับหรือจะเป็นช่องทาง
ครับ
Facebook ที่เรากำลังไลฟ์สดนะครับ ก็ยังสามารถฝากข้อความใน inbox ได้อ่าหรือจะเป็นวันนี้ใครที่มาชมไลฟ์สดไม่ทันเนี่ย
ใช่
เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของ เอ เอ็ม Asset นะครับก็เข้าไปดูย้อนหลังกันได้
ถูก ครับ ใช่
และอีกหนึ่งช่องทางที่เราไลฟ์สดวันนี้ก็มีช่องทาง TikTok ด้วยครับผม
TikTok ใช่ ก็เอางี้กับทุกแอปทุกช่องทางฝากขายกับเรา โฆษณาเต็มที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณซื้อกับเรามั่นใจได้เลยว่ามาที่เราจบทุกอย่างเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านและที่ดิน One Stop Service นะครับก็ยังไงฝากหลังด้านหลังไว้ด้วยจากสามล้านแปดเหลือสามล้านสามคุ้มมากๆเลยราคานี้
ครับ อ่า ครับผม
นะครับก็สำหรับก็ท่านใดที่เดี๋ยวจะมีช่วงวันหยุดยาวนะเขาประกาศฝนพายุอีกลูกหนึ่งเข้ามาทางฝั่งภาคเหนือก็เดินทางปลอดภัยนะครับก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังเนาะโอเคไงฝากหลังนี้ด้วยครับ
อ่า ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยคุ้มๆแบบนี้เนี่ยห้องริมด้วย
อ่า
คุ้ม นะครับ